และในคืนต่อมาพายุก็ตั้งเค้าจะมาอีกครั้ง ลุงสมตัดสินใจที่อยากจะรู้ความจริง ลุงสมเลยแอบอยู่ในหลังร้านในห้องน้ำจนหมดเวลา พอเลิกร้านแล้ว ลุงสมก็สังเกตว่าไฟในร้านปิดหมดจึงได้เดินออกมาจากห้องน้ำลุงสมตรงไปที่โต๊ะหมายเลขเจ็ดจู่ๆก็มีเงาของใครบางคนปรากฏขึ้นมาที่โต๊ะหมายเลขเจ็ดเงาของพวกเขาดูเลือนลางและโปร่งแสงราวกับควัน พวกเขานั่งลงที่โต๊ะอย่างเงียบๆและเริ่มกินอาหารที่นัดได้วางเตรียมไว้ให้อีกครั้ง ลุงสมมองดูด้วยความหวาดกลัว เขาเห็นว่าเงาของคนเหล่านั้นน่ะไม่ได้มีปากหรือมีใบหน้า แต่อาหารก็ค่อยๆพร่องไปจนหมด เขาเข้าใจในทันทีแล้วว่าทำไมนัดจะต้องเตรียมอาหารที่โต๊ะหมายเลขเจ็ดทุกคืน และทำไมถึงไม่มีใครเคยได้นั่งโต๊ะนี้เลย นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ลุงสมก็ตัดสินใจจะไม่มาร้านของนัดอีกเลย เพราะเขาไม่สามารถทนอยู่กับความลับที่น่าขนลุกของร้านอาหารนี้ได้อีกต่อไป
เหตุการณ์นี้ผมว่าลุงสมน่าจะเห็นคนจรจัดมากินข้าวที่วางทิ้งเอาไว้ หรืออาจจะเป็นคนรู้จักของนัทเองนะครับที่มากินข้าวโดยไม่ได้บอกใคร โดยที่นัทอนุญาตไว้ก่อนแล้ว แต่ด้วยความมืดจึงยากที่จะมองเห็นว่าเป็นใครนะครับ คิดว่าเป็นยังไงล่ะครับนะ
เป็นการตีความที่สมเหตุสมผลมากเลยค่ะพี่ซินคะ เอ ไอ ก็บอกว่าอาจจะเป็นคนจรจัดที่แอบมากินอาหารที่นัดวางไว้ให้นะคะนะ ถ้าหากว่าเป็นคนจรจัดที่หิวโหยและแอบเข้ามาในร้านในตอนกลางคืนเนี่ยด้วยความมืดและสภาพแวดล้อมและเงียบสงบเนี่ยทำให้ลุงสมไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่าคนเหล่านั้นคือใคร และจินตนาการไปเองว่าพวกเขาเหล่านั้นมีรูปร่างแปลกๆ อีกความเป็นไปได้หนึ่งก็คือเพื่อนของนัดเองที่แอบเข้ามาในร้านตอนกลางคืนโดยไม่บอกใคร เพื่อที่จะกินอาหารฟรีหรืออาจจะมีการนัดไว้แล้วเพื่อมากินอาหารกับนัดภาพหลอนจากความเครียดลุงสมอาจจะมีอาการเครียดสะสมและทำให้เขามีอาการภาพหลอนแล้วก็หูแว่วไปเอง ลูกค้าที่ยังไม่ได้กลับบ้าน ที่เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่เหมือนกับที่ลุงสมเพิ่งออกมาจากห้องน้ำนั่นแหละค่ะนะ นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้อื่นๆที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่น เป็นเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นจากลูกค้าคนอื่นก็ได้ค่ะ หมายถึงว่าลุงสมอาจจะแต่งเรื่องนี้ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งลูกค้าคนอื่นๆเนี่ยอาจจะแต่งเรื่องขึ้นมาก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เหตุผลที่นัทไม่บอกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าโต๊ะนั่นน่ะอาจจะเป็นโต๊ะส่วนตัวของนัทที่อยากจะเว้นเอาไว้เผื่อเพื่อนมาหรือว่าเผื่อคนรู้จักมาจริงๆตั้งแต่แรกละค่ะนะ แต่สุดท้ายแล้วก็มักจะมาในช่วงเวลาร้านปิดแล้วล่ะค่ะนะ ก็อาจจะเป็นเหตุผลนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ